สวัสดี FC ยามบ่ายของวันพุธนะ วันเดียวกันที่หมอนัดเนาะมาหาหมอ มาใส่เฝือกแข็งพี่น้อง ก็มาอัปเดตอาการให้ FC ได้ชมนะ
ได้ฟัง
ได้ฟังได้เยี่ยมเยียนพี่น้องมาเยี่ยมกันเยี่ยมน้องไอเดียเนาะก็ใส่เฝือกแข็ง
อืม
ก็งอเข่าได้เนาะไอเดียเนาะ
งองอดูสิ
งอเข่านี
เอ่อ
แต่มันปวดเข่า
งอเข่าได้
เออ
หมอบอกว่าให้หัดงอเข่าเนาะเพราะว่า
กลัวกล้ามเนื้อตรงนี้
กลัวกล้ามเนื้อตายรีบนะ
มันตาย
ก็ตอนนี้ใส่เฝือกแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องไม่ได้ถึงขาเนาะแต่ก็ห้ามโดนน้ำเหมือนเดิมนะก็
อืม
เราก็ใช้ถุงพลาสติกนะห่อคือเก่าพี่น้อง นะ
โอ้กว่าจะได้นี่เนาะคนไข้เยอะ
คนไข้เยอะมากมาตั้งแต่6 โมงนะออกจากบ้านนะกว่าจะได้ซักประวัตินี่กี่โมง
<laughs>
10 โมง
11
11 โมง นะได้เข้าพบแพทย์ตอน 11:30 นะพี่น้อง
อืม
<laughs> โอ้เอา
จะบ่ายสองแล้วนี่
อย่าไปลงน้ำหนักเด้อหางอขาได้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้งองอได้แล้ว
นะหมอบอกว่างดลงน้ำหนักนะ
จะฝืดเลยเนี่ย
อืม
ตรงที่เจ็บนะพี่น้องให้ใช้ไม้ค้ำเดินก่อน ก็ใบรับรองแพทย์ก็ออกมาแล้วนะ
พ่อพูดว่าไม้ค้ำยันนะ
ก็สามารถหยุด
ไม้ค้ำยันมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะ
ค้ำเดิน
ต้องไม้ค้ำเดินนะใช่ไหม
เนาะก็ หมอ ให้หยุดได้2 ถึง 4 อาทิตย์นะพี่น้องจนกว่าจะหายดีก็ใบนัดพบแพทย์ก็อีกประมาณ1 เดือนนะ1 เดือนก็วันที่17เดือนหน้าเนาะ
อืม
นะคะพี่น้อง ในตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้าน นะ ไอเดียบอกว่าใช้ชีวิตคล่องกว่าเดิมหน่อย
อืม
ตอนนั้นเฝือกยาวนะถึงต้นขาเลยทีเดียวพี่น้องถึงขาเลยทีเดียวก็เหยียดขานาน6
อืม
วันนะก็
คุณหมอดูแผลเอ็กซเรย์บอกว่าไง
มันหารอยหักไม่เจอ
หารอยหักไม่เจอจนได้ซูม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 
อ่า
มันน้อยนะแต่ว่ามันก็หักนะ
ใช่ไหมค่อยแต่ที่เสียว่าค่อยไปหาหมอนี่ว่าจะดามเหล็กไป
กลัวได้ดามเหล็กนะ
อืม
ก็อีก1 เดือนนะเดี๋ยวเรามาพบแพทย์กันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแล้วใส่เนี่ย1 เดือน
1 เดือนแต่ไม่รู้ว่าจะได้เอาออกไหมนะ
โอ้โห
อ่ะก็ไม่เป็นไรพี่น้องในเมื่อมันเกิดแล้วนะก็ต้องยอมรับสภาพ
อืม
นะพรุ่งนี้สายๆนะถ้าไม่คลาดเคลื่อนเดี๋ยวจะพาไปอมเพียงนะ หมอเขาเรียกอะไรนะหมอแผนปัจจุบัน เราก็รักษา
อืม หมอแผนโบราณ
นะแผนโบราณเราก็รักษานะพี่น้องนะเรารักษาควบคู่กันไปนะก็ไม่ได้ลบหลู่ได้พี่น้องก็ยังรักษาคือเก่าเนาะไอเดียเนาะ เห็นชาวบ้านที่เขาเพิ่งไปรักษามาเขาบอกว่ามีน้ำมันมาทาด้วยแล้วเราจะทาตรงไหนเนี่ยเราดามแล้วเนี่ยไหม
ถาม
อืม
<laughs>
อืม
<laughs> เราก็จะไปใช้เวทมนต์คาถา
อืม
ในการเป่าแข้งเป่าขาให้น้องไอเดีย หายเร็วๆนะพี่น้องเนาะเป่าให้มันจอดเนาะบ้านเราเนาะให้มันติดกันนะภาษาไทยเขาเรียกเนาะ แม่ยังไม่ได้ต้มอันนั้นให้กินเลยไอเดีย ต้มว่านจอดยังไม่ได้ต้มว่านให้กินนะพี่น้องนะ
วันจอดนี้ติดเหลือง
มันติดเร็วไง นะเดี๋ยวให้ยายไปหาว่านมาให้ ยายรู้ว่ายายปลูกตรงไหนเนาะเราไม่รู้นะพี่น้องนะ ว่านนี้ก็ดีนะสำหรับ ประโยชน์หลายอย่าง ไอเดียยืนยันแล้วนะว่าใช้ชีวิตได้
คล่องกว่าเดิม
คล่องกว่าเดิม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
80ครับ
80แล้ว
อืม
ถ้าถอดเฟืองนี่100%เลย
ตอนแรกงอไม่ได้แล้ว งอลำบากว่ะ
ครับ
อ๋อรถติดไฟแดงนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปแวะ
อืม
ตลาดนะพ่อนะ
อ่า
ไปซื้อผักซื้ออะไรให้
หมอ หมอก็ทำเร็วไวอยู่เนาะ แป๊บเดียว
แห้งแล้วเหรอ
แห้ง
ยัง
ใกล้จะแห้ง
ยังไม่แห้งดี นะมีการพากันพิสูจน์จิ้มจิ้มนี่พี่น้องจิ้มดูว่าแห้งหรือยัง
อืม จากนักเตะแข้งทอง
นักเตะแข้งหัก
นักเตะแข้งปูน
มาเพื่อการเตะขาไป
<laughs>
ก่อนจะลงสนามนี่มันน่าจะมีแบบนี้เนาะแข้งปูนนี่ลงไปเลยเนาะใส่แข้งปูนเข้าไปก่อนนะ
นี่มันนี่หักกูเก่าเอาลมนะให้หัก
เอาไม่ต้องซื้อคุมเท้าเด้ลูกใส่ตรงข้อเท้าขึ้นมานะ มันวิ่งไม่สะดวกเนาะมันหนัก <laughs> อันนี้ก็เราก็ว่ากันไป คิดเนาะพี่น้อง เขาก็มีสนับแข้งสนับขาให้ใส่อยู่เนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็จะงดนะงดมาม่า 100% นะพี่น้องกินเนื้อนมไข่นะ ไข่นี่หมดไปแล้วนะ
โอ้เด็กทุกวันนี้เนาะที่โรงพยาบาลเนาะ
ไม่รู้ว่าให้กินเยอะไปไหมนะไข่นี่
เด็กทุกวันนี้มัน กระดูก
มันเปาะมันกิน
เปราะเนาะ อืม
พวกเส้น <laughs> เยอะ <laughs> มันอยากจะเป็นเด็กเส้นนะ
อืม
เนาะพอเนาะ
อยู่ที่โรงพยาบาลก็มีเด็กเด็กนี่แหละ ขาหักแข้งหัก
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอก
แขนหัก
เตะตะกร้อ
อืม
น้องคนนั้นบอกเตะฟุตบอลตัวน้อยๆอ้วนๆนะ
เด็กทุกวันนี้เขาไม่ชอบกินผัก อืมเขากินอะไรแบบที่มันสำเร็จ
มาม่าปลากระป๋อง <laughs>
ใช่
ไข่ตุ๋นน้ำผัก <laughs> แต่ตอนผักไม่กินนะ มันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง อันนี้ขนาดไม่เตะกระทบใครนะ อันนี้คือเตะแล้วก็พลิกล็อกเอง ถ้าเตะแล้วก็ทบเพื่อนนี่โอ้ยกระดูกคงไปเสียบขาเพื่อนนะพี่น้องนะ พ่อขานี่เล็กนะ ใช่ไหมพ่อ
อืม
แม่พูดถูกไหมนี่
เติมน้ำมันได้300
นะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไปนะใครอย่าหลงได้มาเตะแข้งไอเดียเด้อ
<laughs>
แข้งไอเดียแหลมนะเสียบขาเลยนะ
เป็นเสียวๆไหมถอดออกครั้งแรกครั้งแรก
เย็นจ้อย
มัน ไล่เลย
มันล่อยเลยโอ้โห
ๆมัน ลอยเลยนะพี่น้องนะ
มันล่อยเลย
มันลอยเลยเพราะว่ายืดขา6 วันนะไม่ได้งอเลย
อ่อนแรงอ่อนล้า
แบบ
ขาล้า
เย็นมันแข็งเลยเนาะ
มันมึนยาบๆเลยบ่
เอ็นมันแข็ง
มันมึนเลย
มึนยำยาบพอ
ตอนถอดออกมันโล่งเลย
เหรอ
ครับ
มันสวงวะเลยบ่ อ๋อมันสวงวะเลยเนาะ อืม
ไปเดินทางกลับบ้านด้วยกันพี่น้อง มาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยียนพวกเราเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกท่านนะที่มาส่งกำลังใจเนาะ ก็อัปเดตอาการน้องไอเดียนะ แต่คุณพยาบาลของเราก็ถามไถ่มาเรื่อยๆนะถ่ายรูปให้ดู ยังไงก็อย่าลืมนะมาชมทุกคลิปนะถึงจะเป็นคลิป บ้านๆนะไร้สาระดีๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ ชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะบางวันก็ไม่ได้อัปเดตบางวันก็อัปเดตนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ